สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับวัยรุ่นจิโกเมกัน Harley Davidson SPORTSTER 48 ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ สีดำ Vivid Black ค่ะ เลขไมล์คันนี้ค่ะเพียง 8,000 กับ 200 ไมล์เท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson SPORTSTER 48 ปี 2020 คันนี้นะคะ ลูกค้าสเปคของตัวรถค่ะ สเปค MLY นะคะ เป็นรถผลิตเดือน 11 ปี 20 ค่ะ Factory HDMC Thailand สำหรับ Sportster 48 ก็เลิกผลิตไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Evolution 1,200 cc นะคะ ดิบๆ ดุๆ กันเลยค่ะ ตัวรถคันนี้เป็นสีดำ Vivid Black นะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีโลโก้ค่าถังน้ำมันแบบนี้นะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ท่อเป็น VANCE & HINES ค่ะลูกค้า คันนี้ยางใหม่กริบเลยนะคะ ให้ดูยางค่ะ ยางนี่คือเพิ่งเปลี่ยนใหม่สดๆร้อนๆ ยังไม่ได้ลงพื้นถนนเลยนะคะ นี่ค่ะ สติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยค่ะ ยางใหม่นะคะ ส่วนของเหลวทางร้านจะ service ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบค่ะ อันนี้คือทรงของจิโกเมกันนะคะ ทรงนี้ที่ลูกค้าถามถึงกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวแฮนด์ก็เป็นแฮนด์เดิมๆเลยนะคะ ทรงหมอบๆหล่อๆนะคะ ปี 2020 สีดำ Vivid Black ค่ะ หล่อแบบคลาสสิกคลาสสิกค่ะลูกค้า นี่เลยนะคะ ราคาค่าตัวตารางดาวผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้า Happy Valentine Day ค่ะ สวัสดีค่ะ